ขออีก9ดอกนะครบเป้าเลย ขอดอกอีก9ดอก ช่วยกันเก็บคีย์ครับบอก9ดอกอ้า รู้สึกเย้ ว้าว ฮัชิวอ่ะไปได้อีก ขอบคุณนะขอบคุณนะ รู้สึกไปได้อีกนะยังเวลาอยู่ไปได้อีกครับ ยังไปได้อยู่นะยังไปได้อีกถ้าใครไปไหวนะ ขอชี้มาอีกก็ได้ ถ้าเบิร์ใครไหวนะ ยังเวลาได้นะเปมีอีก เปมีอีกก็ได้นะถ้าไหว เย้ ยังเวลาอีกครับยังไปได้อีกนะ ยังไปได้อีกยังเวลาอยู่ไปเพิ่มอีกได้ ยังเวลาอีกนะไปอีกก็ได้ครับ ตอนนี้ต้องการอยู่ครับ อ่ะใครจะเปย์ไหมครับยังเวลาอยู่นะเปย์เพิ่มได้อีก อ่ะใครจะเปย์ไหมอ่ะไม่เป็นไร โอเค3คนนะครับ สวัสดีคนนี้นะครับ4คนนี้นะครับ